ดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับผม จะมาอ่าเรียกเอาเงินเอาทองหรือเรียกอ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามคำโบราณเขาเจ้าอ่าเว้าไว้นะครับผม ตามคำโบราณเนาะครับ อันนี้ก็เฮาก็ต้องลองเบิ่งนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม เพราะว่าหม้อนึ่งนี่เป็นหม้อนึ่งที่อ่าหุงข้าวหรือว่านึ่งข้าวกินทุกมื้อทุกวันนะครับผม เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้ก็บ่ลองบ่รู้ จะเรียกเอาเงินหรือว่าเรียกเอาของหายหรือว่าเรียกเอาอ่าสิ่งต่างๆนะครับผมที่อยู่ก้นหม้อนึ่งนี่ครับผมอ่าของหายเพื่อจะมีอ่าได้ขึ้นมานะครับผมหรือว่าอ่าเรียกเอาเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังใดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองเบิ่งนะครับผมอ่าถ้าอยากให้ดีนะครับ เป็นวันพระวันศีลนะครับผม นี่ก็เป็นวันพระวันศีลนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่าเรียกเอานะครับผม เพื่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับผม อันนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผมอ่าฮ้องใส่ก้นหม้อนึ่งนะครับผม หม้อนึ่งดำๆจังซี่ก็ได้นะครับผมเฮาผ่านการอ่าการนึ่งข้าวหรือว่าการทำมาหากินเนี่ยข้าวอยู่นี่นะครับผม เอานะครับ จะเริ่มต้นเรียกนะครับผม วันนี้วันพระวันศีลนะครับผม เอาตั้งไว้นี่ครับผมตั้งไว้แล้วก็เฮาก็ก้มลงเอิ้นเอานะครับผม สาธุเด้อ ข้าพเจ้านายอาทิตย์วงศ์ทองหลางนะครับผม อยากจะเรียกเอาอ่าเงินแสนเงินล้านนะครับผม ให้มีผลภายในสามมื้อเจ็ดมื้อนะครับผม ขอให้อ่านายอาทิตย์วงศ์ทองหลางและครอบครัวนะครับผม ได้รับเงินแสนเงินล้านนะครับผม <coughs> อ่าขอเงินที่ไปเหี่ยอยู่ไสหรือว่าไปหลงอยู่ไสนะครับผม ขอให้ได้อ่าคืนมานะครับ เงินแสนเงินล้านนะครับผมนะครับ ขอให้มาอยู่กับนายอาทิตย์วงศ์ทองหลางและครอบครัวเด้ออ่าหรือว่าเงินไปเหี่ยอยู่ตรงใดหม่องใดนะครับผมพิภพใดนะครับผมขอให้กลับคืนมาอยู่บ้านนะครับผม เลขที่หนึ่งห้าหก <coughs> นี่ครับผม ขอให้มีผลภายในสามมื้อเจ็ดมื้อเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ มีหน้าที่การงาน มีเงิน อ่า แสนเงินล้านนะครับผม นี่ นี่แหละครับ อ่า ขอให้เรียกเอานะครับผม สาธุ สาธุ สาธุนะครับผม อ่า กลางแจ้ง เฮ็ดอยู่กลางแจ้งนะครับผม เรียกเอา อ่า เงินแสนเงินล้านใช้นะครับผม เพื่อ อ่า จะมีมานะครับผม <coughs> อ่า อยู่กลางแจ้งนะครับผม ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เฮาเฮ็ดไว้ก็บ่เสียหายนะครับผม อ่า นี่ล่ะครับ